นี่จ้าหนูพามาเบิ่งผักหนู อันนี้ผักตำลึงนี่นี่ผักตำนินกำลังแตกใบ อันนี้บักพริกหรอกจ้ะพริกขี้หนูบ้านเฮานี่เพาะไว้ผักบุ้งจีนกำลังใหญ่จ้ะมันบ่พอแดด อันนี้น้อง Nuna หนูว่าต้องหดน้ำแล้วแล้วนี่เนาะจ้ะเนาะอันนี้อันโหระพามึงดูโหระพางามงามนะจ้ะมึงดูว่าอันในมันหลายๆเนาะป่ะมึงดูแน่นตึบอยู่สิได้ดึงออกจ้ะสิได้แยกอยู่จ้ะต้นน้อยๆก็สิดึงออกสามกระถางป่ะได้สิกินเบิดจ้ะสิขายน่ะผู้ใดที่ซื้อเตรียมซื้อเด้อแฟนเนี่ยอันนี้การใบอีตูจ้ะแล้วก็มีกะเพราพร้อมอันอีหยังก็ละคือนะตำลึงตำลึงขึ้นเต็มเลยอันนั้นอันซะอันผักกันซาลารี่นี่ดอกไม้ก็มีกล้วยไม้อันนี้บักทวนปีว่าซั่นหนูได้ไหนมาแต่น้ำมูบ่แน่ใจมันคือบักทั่วปีหรือคือเนี่ยหน่วยหน่วยม่วงๆนะแหมฝักสีม่วงๆอันนั้นบักทั่วฝักยาวอีตูกำลังขึ้นพวกนี้บักพริกดอกจ้ะบักพริกนี่นี่แต่ขึ้นอยู่นี่บักพริกหวานแล้วหดน้ำในมันไปทอดอยู่น้ำกันเนาะจ้ะเนาะอืมเอานะอันนี้แปลงผักอันนี้ถั่วฝักยาวเนาะจ้ะเนาะถั่วฝักยาวกำลังแตกจ้าอันนี้หอมจ้ะหอมที่บ้านอุ้ยคือกล้องคือบ่โฟกัสกล้องบ่โฟกัสดิอันหอมที่ว่านจากเมล็ดมันน่ะละจ้ะเอาเม็ดซื้อเม็ดมันมาหว่านนี่ขึ้นเต็มเลยหอมอันผักซีนี่ก็ว่านว่านถุงหนึ่งเกิดบ่กี่ต้นเนาะจ้ะเนาะ celery celery หนูสิเก็บเมล็ดมันจ้ะอืมแม่นเบิดนั่นตะไคร้ก็แตกแล้วเอาไปปักไว้อันนี้พวกอันนี้ดอกถั่วฝักยาวดอกอันนี้ฮึมันถั่วลันเต่าถั่วลันเต่าแตกดีดีเอากินนี่ก่อนโอ้ยจะแม่นมันหวานรู้น่ะรู้น่ะ come here อืมมันบักละมุดลำไยกำลังแตกดอกละมุดใบอ่อนอ่อนเอาที่พาไปเบิ่งแนวอื่นกล้วยไม้หนูกำลังบาดดอกไม้อยู่หานั่นหานี่มาปลูกอืมเอาไปกูด โอ้ใบบักกูดต้นใบบักกูด อันนี้กะเพราควายจ้ะ เบิ่งอันอหยังก็คืออันน่ะผักกาดดอกม่วง ดอกมันได้ขึ้นมาแบบนั้นไหมผู้ให้ผู้ให้ นิดหลาย Nuna come here ชะพู โอ้พุทราจีนเฮาอีก อีกบ่กี่เดือนก็อีกบ่โดนได้เก็บกันละเด้อบังดูพุ่นอ่ะ หน่วยดกคักบักกะทันเฮาอ่ะ กะทันจีนหน่วยใหญ่ๆอ่ะพี่ นี่หน่วยออกแล้วหน่วยเต็มเลย Luna Luna come here Honey you see her หรือปล่อยให้มันเกิดทั้งรางเลยได้ปีนี้บ่ตัด มันค่อยจะได้เก็บสะใจแล้วจ้ะเนาะอันนี้บักเกาะจ้ะ อันนี้บักเกาะพันธุ์หวานๆหน่วยใหญ่ๆกรอบๆนี่หนูเอาไนมันมาลงไปเบิดเลยลงใส่กระถาง กระดาษไว้ อันนี้ต้นบักกอกน้ำจ้ะ อันนี้ต้นบักกอกน้ำ เอาบักเขีย ในบักเขียเฮียลงไปมันก็เกิดแล้วจ้ะเนาะ กะเพรา กะเพรากะเพรา ผักอีตู่ฝรั่ง บักพริก มาบักขี้เกียจมีตรงไหนใหญ่ๆ อืมอืมเห็นปะ ดอกกำลังออก โอ้ยบักขี้เกียจอันนั้นก็กะเพราอีกนะจ๊ะที่บักขี้เกียจมีสามต้นเนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้น้อยๆดอกขี้เกียจเซอรี่ ขนาดจ้ะบ่ได้กินดอกมันบ่ใหญ่มันบ่พอแดด อันหนูสิลกทิ่มจ้ะอันนั้นกะเพรา กะเพราก็บ่พอแดดเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแล้วสิได้กินบ่ อืม มันกะเพรา กะเพราบ้านเฮาเด้นี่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  อันนี้ผักอีตู ผักอีตู บักบวบฝรั่ง สุกินี่ พวกนี้ก็ถั่วฝักยาวจ้ะถั่วฝักยาวนี่เลี้ยงกันไปฮอดพุ่นเลย เฮ็ดอันนี้ไว้ให้มันไต ผักซีผักซีลาวอันนี้ใบเหยาะๆนะจ๊ะ มันแตกกำลังแตกในได้ได้เห็นใบมันไปนี่เด้เออจะได้กินแล้วล่ะ อันนี้ก็พวกหอม มะแข้งมะแข้งออกดอกแล้วจ้า นี่นี่นี่แข้งออกดอกแล้ว แก้วมังกรหนูปลูกไว้ข้างนอกเต็มเลย นั่นก็กล้วยหอมจ้ะ แก้วมังกร แก้วมังกรอยู่ข้างนอกเต็มเบิดนั่น อยู่ข้างหัวแล้วกันตะไคร้ นี่ตะไคร่น้ำมันน่ะอันนั้นตะไคร่ ตะไคร่นั่นหนัวมาตะไทยพุ่นแน่นั่นตะปีว่าหัน หนูแยกออกเอาต้นบักกะทินจ้ะ ต้นบักกะเซดต้นบักกะเซด อืมพาไปเบิ่งแนวใหม่ เอออันนี้สลัดในมันเฮียแต่ปีบางหันจ้ะมันเกิดหนูก็เลยบ่หลกเลยก็บ่กินจ้ะหนูบ่มัก อันนี้ก็ซุกินี่จ้ะใหญ่ออกมาลงนี่ อันนี้บรอกโคลีดอกนะอันไหนหวานไปมึงเลยก็เกิดมังหันค่ะผักอีตู้ก็เกิด อืมผักอีตู้อ่ะ อันนี้กะหล่ำกะหล่ำมันดอกบ่ฮอนเนาะจ้ะเนาะ นอนกินคัก มันคะน้าดอกนี่พวกนี้คะน้าบ่ได้กินดอกจากของพวกนี้หว่านไปได้ซื่อนี่ล่ะ ต้นบักควนขวดบักสมหน่อย Hi Luna Hi น้อง Nuna เล่นอยู่เทิงเฮียนหน่อย นี่เด้อจ้ะบักซีดาเฮาโอ้บ่เป็นบักซีดา บักพุทราจีนเฮาอีกต้นหนึง นี่หน่วยออกหมดแล้วจ้า ปีนี้เนี่ยเพิ่งรู้พุ่นนะออกคอนที่ต้นมันพุ่นเนี่ย อันนี้บักแรดิสจ้ะ หนูเอาพันธุ์มัน ไว้จะเอาเม็ดมันหนูเอาต้นมันมาไว้นี่สามต้น เราก็ปล่อยให้มันแก่เห็นปะนี่ แล้วในบักแรดิสเนาะจ้ะเนาะเมล็ดมัน บักส้มโอเฮาก็บ่กินจักเที่ยจ้ะปลูกไว้หั่นล่ะ นี่ มาเบิ่งข้างบ้านอีกด้านหนึ่ง อันนี้ต้นมะขามเทศ นี่ นี่ ต้นมะขามเทศ อืมกล่องไว้เนี่ยก็จะด่ากันเด้อจ้ะเด้อ บักเกาะจ้ะบักเกาะมะละกอ บักอื้อจ้ะบักอื้อฮาโลวีน <laughs> อันนี้บักพริกจ้ะพริกบ้านเฮานั่นล่ะ สลัด ว่านไปติดสามอันนะจ๊ะเนาะ อันนี้ดอกไม้ดอกจ้ะดอกไม้ ซื้อเมล็ดมันมาวานนี่ก็แม่นดอกไม้มันเป็นอย่างมุ้นเนี่ยมันตายมันเค็มขิงหวาหลายที่นี่ ดอกไม้เลยนี่ นี่ดอกไม้ดอกไม้บรรดาดอกไม้อันใบอันบักซิดาเฮีย อันนั้นผักอีตูอันนั้นก็ดอกไม้ โอ้ยอ้อมบ้านนะจ๊ะหนูจะว่าปลูกอย่างเนี้ย ต้นมะละกอยังไม่ได้กินลูกเลย บักซิดาเข้ากันออกหน่วยแล้วจ้ะ บักซิดาพอปีนี้ไปออกที่สูงสูงนี่แม่นี่แม่หน่วยบักซิดามันที่เป็นแบบนี้แม่จ้ะนี่นี่นี่ เห็นบ่กล้องแห้งบ่โฟกัส จะด่ากันเด้อถ้ากล้องเหงาแห้ง บักกอต้นนี้ก็สูงขึ้นสูงขึ้น หุ่นดีคัก มิจะสูงขึ้นสูงขึ้น บักซิดาต้นนี้กับพุทธาไปออกหน่วยเยื่องเทิงพุ่นเต็มหมดว่ะ อืม อันนี้ก็ต้นบักกออีก เออนกกระต้นบักซิดาแล้วนี่นี่นี่ เด้บักกออะ ต้น ต้นนี้ได้กินหน่วยอยู่ กอพันยาวนะจ๊ะเนาะอันนั้นก็บักซิดาขี้นกจ้ะต้นบักซิดาขี้นก บ้าดอกไม้อันนี้ก็บักพริกแล้วนี่นี่ก็บักพริก อันนี้อันบักตำลึงจ้ะ ตำลึง โอ้ยผ่ะเกิดเต็มตำลึง อันนี้ฟักแมวด้วยนะจ้ะ ซื้อหน่วยมันมาแต่ตลาดแล้วบัดนี้อันหน่วยมันแตกนอก็ได้เอาหน่วยมันมายัดลง พอเอาหน่วยยัดลงนะมันก็เลื่อยขึ้นเลื่อยขึ้นเลื่อยขึ้นพี่ งามคักงามแน่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยพี่จะว่ามันเอียงแน่ เต็มเฮียนเต็มซันเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้ฮะดอกมันล้นแล้วบัดที่นี่ นั่นก็ดอกไม้หนู นี่ดอกไม้ดอกมันออก แต่บานๆแล้วสิมาถ่ายให้เบิ่ง หลายๆจะจักแม่นเอียงแน่อ้อมเฮียนอ้อมซัน อันนี้ก็ดอกไม้จะดอกโบตันเนาะจ้ะเนาะเนี่ยมันออกดอกแล้ว เดี๋ยวมือดอกมันบานนะสิพาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่ ตหนูตัดแยกแยกแยกเพราะว่าเราย้ำนั่นสิได้ห้อย บักเกาะจ้ะเบิ่งเราบ่ได้กินดอกบ่ใหญ่มันบ่พอแดดเนาะจ้ะเนาะมันบ่พอแดดมันบ่ถึกแดด โอ้ยนำเสนอลูกพลับเด้อจ้ะเด้อปีนี้เบิ่งเอาโลดมีแต่หน่วยใหญ่ๆหล่นมือละห้าสิบกว่าหน่วยพอจ้ะ หล่นคักหล่นแน่เต็มพื้นนี่แม่นเบิดได้นะมีแต่ลูกพลับได้นะแห้งๆนี่นะ หล่นคักหล่นแน่แฟนหนูเพิ่งทำความสะอาดไป บ่ปีนี้หนูบ่ตัดลูกพอแม่นเบิดพอน้ำงาน้ำกิ้งนั่นนั่นนั่น มีแต่หน่วยมัน บักนาวปีนี้ก็ได้กินหลายหน่วยเด้อจ้ะนี่ เห็นปะ บักนาวไหมเอ๊ะ มะนาวปีนี้ได้กินหลายลูกนะคะ แม่นแบบมีแต่ลูกบักนาว พี่บักเกาะอีกหน่วยหนึ่งเขาอ่ะเฮ้ยสิได้กินแล้วสิได้กินบักเกาะแล้ว อันนี้อัน ต้นบักลูกหว่าเด้อจ้ะต้นต้นบักหว่าบ้านเขาน่ะบักหว่าปากแหลนนั่น บักม่วงเขาก็แตกดอกแล้ว เมืองบักเกาะ บักเกาะต้นนี้กำลังแตกดอกออกแล้วจ้าจะได้กินแล้ว ถั่วฝักยาวจ้ะถั่วฝักยาวไปไว้ทั่วทิพย์ทั่วแดนมันมีหมองไว้จ้ะแฟนกำลังสิไปซื้อสั้นมาไว้ให้หนูเลี้ยงของอยู่ อันนี้บักกันสีดาขี้นกจ้ะ หน่วยแซ่บๆหวานๆนะนี้เดี๋ยวมันออกดอกแล้ว อันนี้ต้นกล้วยเรานะคะ กล้วยหนูก็สิตัดก้นหนอๆมันจะนอไปปลูกหม่องอื่น แก้วมังกรอันนั้นต้นมะลิจ้ะ มะลิออกดอกแล้วนี่นี่นี่ออกเป็นช่อแล้ว นี่มะลิมะลิไทยมะลิวันแม่เฮา อันนี้ต้นใบยะนางจ้า ใบยะนางเฮานี่ มั่วให้มาเนาะหนูมาลงกระถางไว้นี่ มันกำลังแตกจ้ะใบยะนางเฮา บักซีดาเฮา บักซีดาเฮาบักซีดาเฮา บักพีลาพีลาหน่วยใหญ่ๆหวานๆนะจ๊ะที่ทางไหนสีแดงๆนะหน่วยใหญ่ๆนะ ตำลึงกับบักกัน ตำลึงกับผักปังกับบักทั่วฝักยาวอยู่ไปทุกหม่อง อันนี้อัน ต้นนั่นผักชะพูจ้ะหนูเอามันเหน็บไว้ ผักแป้นผักแป้นจ้ะสิเอาเมล็ดมันเนาะจ้ะเนาะนี่ ผักชีใบเรื่อยผักแป้นสิเอาเมล็ดมัน บังมะรุม มะรุมเขาแตกดอกคักเบิ่งดูนี่นี่นี่ บังดอกมะรุมเขาปีนี้ดูเอ้ยงามคัก บักเขียบก็บ่ได้กินจ้าเชีย จักแม่นอีหยังมันดอกนี่อีหยังมันออกมา มันสิได้กินบักเขียบอยู่ติมันช่อหยังวะดอก ตำลึงเฮา ตำลึงตำลึงตำลึง พี่ลาอีก โอ้ยเดือกบปะจ้ะ อันนั้นต้นบักนาวจ้ะบักนาวเขียว ต้นนั้นนี่ โอ้หนูมีต้นนั้นนี่หนูเอามาแตะบ้านยา มึงดูจ้ะ อืม มันเอานะ เอ๊ะเอ๊ะ ต้นนั้นนี่สิเอาไปไว้ในเฮียนปุ่นละจ้ะ มาสิพาไปข้างนอก สวัสดีจ้ะป้า <laughs> Nuna, say hi to Grandma. จะวนไปบ้านป้าหลายครั้งแล้ว เห็น นั่งป้า บักเขียบ้านป้าก็ใกล้สิได้กินแล้วเด้ มึงสิให้เบิ่งบักเขีย นี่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 เห็นบ่บักเขียแผ่แผ่ดอกมันน่ะ พี่ เนี่ยหน่วยมันน่ะหยับยางหยับยางอยู่ทั้งล่างพุ่น อืม สะระเนี่ย ผู้นั้นผักชะพูป่ามีแต่งามๆตำลึง นี่ ซออีหยัง <laughs> บอกอีหยังป้าผู้นั้น อ๋อเขาบอกมามีโดนทัดบ่ให้ใบ อือบ่ให้ใบโอ้ย ไม่จับก็ได้ค่ะ เงือดไหล อีจ้ะ บ่มาอีโฮม อีโฮมน้อยนี่อีโฮมน้อย Luna go put your shoes on first. นี่ บักซิดาปีนี้นี่มาออกที่หน้าบ้านหลายกว่าเด้ ปีนี้มาออกที่หน้าบ้านหลายกว่าปีว่างหัน เดี๋ยวบางกล้วยเฮา โอ้ยฝรั่งมึนเนาะจ้ะเนาะย่างมาก็มาบิดแต่แต่กล้วยเฮาอันนี้กล้วยน้ำว้าไทยจ้ะ นี่แหมมันเลยบ่มันเลยเน่าไปซื่อๆน่ะจ้ะเลยบ่ใหญ่ไปเลยน่ะแหม ฝรั่งมันย่างมามันบ่ายดูหลายตอนนี้มันบ่ทันได้บ่ายตอนมันบ่ทันได้เห็นตอนน่ะ อันซุ่มนังเทิงนี่แต่ว่าหนูก็สิตัดจ้ะ ตัดไว้เห็นไว้ถ้ากินเนาะ นี่งึดไหลยังวะ บ่ได้กินดอก ฮะ กอกล้วย กอกล้วยกอกล้วย ดอกอีหุ่ม มาทอดใส่ไข่เนาะจ้ะเนาะ อันต้นมะอีหุ่มใหญ่หน้าบ้านป้า แล้วตัดเนาะจ้ะเนาะตัดให้มันแตกใหม่ใบอ่อนๆมันกำลังแตกเต็มเลย ไปเบิ่งพ่อกับลูกเฮ็ดอีหยังกัน I eat one strawberry, Daddy.
Why?
<laughs> I eat the small one. I keep big one for you here.
Okay.
Strawberry fan.
Strawberry.
อืม
Strawberry.
This is so good. โอ้บางต้นประกันกระถินเฮาเกษตร ใบบ่งามเลย
Strawberry.
Yes, strawberry, strawberry. นี่สลัดอีกก้อนหนึ่ง
Strawberry. What, Daddy?
Honey, this one is so sweet. They get on so quick. ถั่วลันเต่า
Huh? Are they ready?
อือฮึ
Strawberry.